โอเคครับก็วันนี้ก็อยู่กับผม พี พี Gaming นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Friday Night Funky ทุย Friday Night Funkin' นะ วันนี้ก็จะ อืม
นะฮะซึ่งกระเป๋าอันนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆนะครับ
มาเล่น mod
มันจะเก็บของได้เยอะที่สุดเลยขณะเดินทางไปด้านนอกนะครับ
ไม่ใช่ mod ดีมาเล่นเพลงของเจ้า
ผม ก็มีไฟอันหนึ่งนะครับเพื่อที่เกาะ
Tricky V สอง
นะครับแล้วก็เล่น
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ก็เกิด bug นิดหน่อยต้องออกเข้าเกมใหม่
ไม้สีน้ำตาลนะครับที่เมื่อวานเรา
นี่ครับ Trick
หลุดเอา slime ball ออกมานะครับที่จริงแล้วมันจะมีประโยชน์
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ Tricky Clown วี สอง ดูดิไอคอนมันแตกต่างจากอันแรกนะ
แล้วก็
อันแรกมันดูเหมือนไม่ค่อยมีไฟนะ แต่อันนี้ดูดิมันมี
สร้าง
ดูนะ
ครับแล้ว
อันแรกมันจะไม่มีแหลมแหลมทุกคนดู อันแรกจะไม่มีแหลมแหลมแต่อันที่สองมันเริ่มมีแหลมขึ้นมาเออน่าสนใจน่าสนใจ
เลยนะครับที่จะชอบเกาะนี้นะท่านผู้ชมจะสร้างบ้าน
เล่นเอา
ผมรู้สึกว่า
normal ก็
มากๆนะครับผมก็เลยใช้เวลาส่วนใหญ่ของบ้าน
เออ normal ไป โอเค here we go
เอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่สวยมากเลยนะครับอีกทั้งมีมูสอยู่ข้าง
ไป
หน้าด้วยโชคดีนะที่ความมูสเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ตีเรา
Tricky Clown วีสอง มันจะเป็นอะไร มันจะเป็นอะไร มันจะเป็นอะไร
ตีเนี่ยผมก็เสียวอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันนะฮะนั่งจ้องหน้าผมอยู่ตั้งนานพอมันใช้จังหวะนี้นะที่มันเข้ามาชาร์จผมจนผมตาย
มันคืออะไร โอ้ย shit โอ้ fucking head โอ้
แล้วก็
นี่มัน Tricky เหมือนเดิมเลยนี่นะก็แค่ ไม่ใช่สิ มันเปลี่ยน skin Tricky ก็แล้วก็
พอผมเปิดประตูเข้ามา
ความเพลงเหมือนเดิมนะวะ หรือว่าเสียงมันเข้มขึ้น
เลยไม่ได้เลย
เลยช่างแม่ง
จะเห็นว่าข้างล่างนะที่
โอ้
ที่เป็น
ถ้าทุกคนยังไม่ดู Tricky Clown เอ่อเพลงหนึ่งเพลงสองเพลงสามทุกคนก็ไปย้อนไปดูคลิป อี พี สาม Friday Funkin' ได้เลย เดือนที่แล้วมั้งนะ อาจจะเดือนผมเพิ่งทำคลิป รู้สึกว่าไอ้ Tricky ผมจะทำไปตอน
ที่จริงๆ
เอ่อ อี พี สาม
เลย
Tricky สีตัวสีแดงอ่ะ อี พี สามทุกคนไปดูได้เลยนะ เป็นคลิปที่สามด้วยแหละ
เนื่องจากว่า
มันเป็นคลิปเก่ามาก
ก็จะมีหนึ่งนะครับก็เจอ
โอ้ my god โอ้ my god
ก็เจอ
เบียดีบูดาดีโบเบียดีเอเอเอ my god โอ้ยชิตเดี๋ยวผมขอปิดเสียงแป๊บนึงประมาณนี้
ในชั้นแรกของบ้านนะครับผมเจอสิ่งที่เรียกว่า Slayer Village นะครับซึ่งมันเป็นสร้อยคอที่ผสมกันมีเอาไว้ใน inventory นะครับของไอ้พวกปีศาจทุกสิ่งในชั้นสองนะผมไปเจอกล่องกล่องนึงนะครับที่มีอุปกรณ์ที่ช่วยเรือเอาไว้นะก็คือ
เอเอ เอ
ที่นะครับแค่
เอ๊ะเอ๊ะ
หินนะครับก็ติดไปนะครับประเด็นก้อนหินแล้วนะครับมันก็กระโดดก็เข้าไปในไอ้นี่เลยแต่ก็ติดเองก็จริงนะครับแต่ทำอะไรไม่ได้
My God
จนกระทั่งผมไปเจอกับเบสนะครับซึ่งหมวกของที่นี่เนี่ยโชคดีมากนะที่เจอเป็น crafting table นะครับแต่ไม่ได้กากอะไรนะครับแต่ว่ามันก็มีที่ตัวนะครับ เก็บของได้นิดหน่อย
โอ้ยชิปเอฟ fuck
เก็บหมวกนะครับคือก็สามารถที่จะบินได้นะครับมันก็วิ่งได้ ในบ้านหลังนี้นะนอกจากจะเป็นอาณาจักรของทีแล้วเนี่ย
Oh God
เครื่องซักผ้าด้วยนะครับซึ่งใช้นะครับ
กูคิดถูกที่ไม่เล่น
ไม่
hard
นะครับก็เครื่องอ้าขาได้นะครับแทบจะไม่มีสะดุดและนอกจากนั้นนะครับผมยังเจอหมวกที่ชื่อว่าเชอร์รี่แมนด้วยนะครับซึ่งหมวกอันนี้เนี่ยมันเป็นหมวกที่แน่นมากๆนะครับแล้วก็อย่างหมวกแล้วก็ตกเลย
รู้สึกว่าตอนแรกที่ อี พีสามคืออีพีแรกๆนะ
ตัวเกมนะครับก็ อยู่ทุกอย่างเลย
รู้สึกว่าผมจะเล่น hard ใช่ไหม
ที่ก็โชคดีหน่อยนะครับที่
จำไม่ได้แล้วนานมาก
นะครับเพราะว่า ก็ไม่ต้องเสี่ยงนะครับแต่ว่าเจอ ที่หมวกศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับแล้วก็ขี่ คือ
เออ
ไม่ค่อยดีนะครับก็ไปไป
เกิดอะไรขึ้น
แต่พอดีเมื่อตอนกลางคืนนะครับคือมันเหนือ ที่มันเรืองแสงข้างหน้าด้วยนะครับผมก็เลยรีบวิ่งเฉียดไปนะครับพอดีว่ามันโอ้ ตัวผมก็สนใจที่จะไปต่อนะและอันที่แปดนะครับเก็บของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
โอ้ยชิป
เริ่มที่จะเก็บของบ้านเพิ่มนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมขอเรียกว่าผมทำลายบ้านดีกว่านะเพราะตอนนี้
อ้าวโอ้ my god เดี๋ยว
ไม่ เลยนะครับก็เลยดีดีเลยเก็บของเท่าที่จะเก็บได้นะครับ
วู้
การค้าที่ขนาดใหญ่นะครับเพราะว่า
โอ้โหโอ้โหดูดูดิ
ต้องสู้กับตัวอะไรที่มันน่ากลัว
ทุกคนดูตอนที่บอยเฟนไอ้นู้นดิมันเป็นสีม่วงก็เป็นสีดำอ่ะ
โลกผมเลยที่มันไม่เวิร์กนะครับอีกข้อดีของโล่ใหญ่ก็คือมันบังหน้า
เอ้ยอยากอยากเขาทำโคตรดี
กว่าจะเก็บของแล้วก็รื้อบ้านเสร็จนะครับก็จะบ่ายสองครึ่งแล้วนะฮะผมก็เลยตัดสินใจเดินออกมาต่อนะครับแต่คือผมคิดว่าต่อที่ผมไปรอบที่แล้วนะครับในหมู่บ้านของวินดิโก้เนี่ยผมยังสำรวจไม่ครบนะผมก็เลยกลับตรงเข้าไปในหมู่บ้านนะประเด็น
โอเคก็จะ จบกันแล้วนะคะสำหรับ Tricky Clown อะไรนี่นะก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยและกันบ๊ายบายลืมกดไลค์ให้ด้วย ก็